สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่นเลย กับวิธีการคำนวณสมรรถนะของเครื่องอัดอากาศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปั๊มลมนั่นแหละครับ โดยเราจะใช้มาตรฐานระดับโลกอย่าง ไอ เอส โอ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด มาเป็นเครื่องมือ เพื่อให้เราเข้าใจถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของมันกันครับ เคยเป็นกันไหมครับ โดยเฉพาะน้องๆช่างยนต์ บล็อกลมที่เคยใช้ดีๆ ทำไมวันนี้แรงมันตก ขันน็อตล้อไม่ออกซะงั้น หรือเครื่องเจียร์ก็หมุนแบบเหนื่อยๆ เอ ปัญหาแบบนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากเครื่องมือของเราที่เสียนะครับ แต่ต้นตอของมันอาจจะมาจากหัวใจที่ส่งกำลังมาให้มันต่างหาก ก็คือเครื่องอัดอากาศของเรานั่นเอง ใช่แล้วครับ ทั้งระบบที่เห็นที่แหละตั้งแต่ตัวคอมเพรสเซอร์ไปจนถึงถังพักลม คือสิ่งที่เราจะมาส่องกันแบบละเอียดเลยในวันนี้ การที่เราเข้าใจสมรรถนะที่แท้จริงของมันเนี่ยถือเป็นทักษะการวินิจฉัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับช่างมือโปร และเพื่อให้การวัดผลของเรามันเป๊ะเป็นกลาง แล้วทุกคนก็เข้าใจตรงกัน ไม่ว่าเครื่องอัดอากาศจะมาจากคนละยี่ห้อ หรือทำงานในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน เราเลยต้องมีภาษากลางครับ ซึ่งก็คือมาตรฐานสากลที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นี่แหละ ที่เหล่ามืออาชีพทั่วโลกเขาใช้กัน โอเค นี่คือแผนการของเราในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมต้องวัดด้วย จากนั้นไปดูวิธีเก็บข้อมูลแล้วก็มาถึงส่วนสำคัญ คือการลงมือคำนวณกัน พอได้ผลลัพธ์มาแล้ว เราจะมาตีความกันว่ามันหมายถึงอะไร และสุดท้ายคือการเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปใช้ในหน้างานจริงครับ ไปกันเลยครับ ส่วนแรกเรามาดูกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญ ทำไมการคำนวณพวกนี้มันถึงไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่มันส่งผลโดยตรงกับการทำงานของเราอย่างมากเลยทีเดียว คืออย่างนี้ครับ การคำนวณสมรรถนะเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของอู่หรือโรงงานเลยนะ เรื่องแรกเลยคือมันทำให้เรารู้ว่าเครื่องมือลมของเราได้กำลังเต็มที่หรือเปล่า สอง คือมันช่วยเราหาจุดที่พลังงานรั่วไหล ซึ่งก็คือการประหยัดค่าไฟได้แบบมหาศาล และที่สำคัญ มันยังเป็นข้อมูลชั้นดีเลยครับ ที่จะบอกเราได้ว่าควรจะซ่อมเครื่องเก่า หรือถึงเวลาลงทุนกับเครื่องใหม่ที่มันคุ้มค่ากว่ากันแน่ เอาละครับ ถึงเวลาลงมือกันจริงจังแล้ว ภารกิจแรกของเราก็คือการสวมบทนักสืบ ออกตามหาข้อมูลดิบที่จำเป็นสำหรับภารกิจคำนวณของเรากันครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยมันไม่ได้ถูกซ่อนไว้ที่ไหนไกลเลยครับ ส่วนใหญ่นะเราจะเจอมันอยู่บนป้ายข้อมูล หรือที่เรียกว่า nameplate ที่ติดอยู่กับตัวเครื่องอัดอากาศกับถังพักลมนั่นแหละ ส่วนข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือข้อมูลแบบสดๆ อย่างอุณหภูมิและความดัน ตอนที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ อันนี้เราต้องใช้เครื่องมือวัดโดยตรงครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลที่เราดึงมาจาก nameplate นะครับ ให้มองว่าข้อมูลชุดนี้คือสเปคจากโรงงานผู้ผลิตเลย เป็นค่าสมรรถนะในสภาวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นค่าในฝันที่เราจะใช้เป็นตัวตั้งต้นในการเปรียบเทียบครับ และนี่คือโลกแห่งความจริงครับ เป็นข้อมูลที่เราลงไปวัดค่ากันสดๆ ตอนที่เครื่องกำลังทำงานเลย ตัวเลขพวกนี้แหละครับที่สะท้อนถึงสมรรถนะที่แท้จริงของเครื่องอัดอากาศ ณ สภาพแวดล้อมปัจจุบัน ชั่วโมงการทำงานจริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันมักจะไม่ตรงกับค่าในฝันบน nameplate หรอกครับ โอเค มาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลในมือครบทั้ง สอง ชุดแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาเข้าสูตรคำนวณตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด กันเลย ค่าแรกสุดที่เราต้องหาก็คือ คิว เอส หรืออัตราการไหลของอากาศณสภาวะมาตรฐานครับ ที่เราต้องปรับให้เป็นค่ามาตรฐานก็เพราะว่า เพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเครื่องแต่ละตัวได้อย่างยุติธรรมไงครับ ไม่ว่าเครื่องตัวหนึ่งจะตั้งอยู่ในที่ที่อากาศร้อน อีกตัวอยู่ในที่ที่อากาศเย็น ผลที่ได้จะต้องเทียบกันได้แบบแฟร์ เห็นสูตรแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ จริง ๆ แล้วหัวใจของมันง่ายมากเลย มันก็คือการเอาค่าต่างๆ ที่เราไปวัดมาตะกี้นี้แหละครับ ทั้งปริมาตรถัง เวลาที่ใช้ในการอัดลม แล้วก็ค่าความดันกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป มาเข้าสูตรเพื่อหาว่าจริง ๆ แล้ว เครื่องตัวนี้ผลิตลมได้เท่าไหร่กันแน่ และนี่คือ สี่ สเต็ปง่ายๆ ที่เราจะทำตามลำดับเลยนะครับ เริ่มจากหาค่าการใช้พลังงานในฝันก่อน แล้วค่อยมาคำนวณอัตราการไหลของลมจริง ๆ เพื่อเอาไปหาค่าการใช้พลังงานจริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการหาประสิทธิภาพโดยรวมครับ หัวใจของการวิเคราะห์ครั้งนี้ คือการเปรียบเทียบค่าที่เรียกว่า เอส พี ซี หรือค่าการใช้พลังงานจำเพาะ สอง ค่านี้แหละครับ พูดง่ายๆก็คือการเอาค่าในอุดมคติตามสเปคโรงงาน มาเทียบกับค่าที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตอนที่เราวัดหน้างานนั่นเอง ถ้าอยากให้เห็นภาพง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ให้ลองนึกว่า เอส พี ซี เอส เนี่ยมันก็เหมือนกับอัตราการกินน้ำมันของรถยนต์เรานั่นแหละครับ มันกำลังบอกเราว่าปั๊มลมตัวนี้ต้องใช้ไฟฟ้ากี่หน่วย เพื่อที่จะผลิตลมอัดออกมา หนึ่ง หน่วย ดังนั้นค่ายิ่งต่ำก็แปลว่ามันยิ่งประหยัดพลังงานครับ ดีมาก และนี่ก็คือสูตรที่ใช้หาค่า เอส พี ซี ครับ จะเห็นว่ามันคือการเอากำลังไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไปจริง ๆ มาหารด้วยปริมาณลมที่มันผลิตออกมาได้จริง ๆ เพื่อดูว่าประสิทธิภาพในการแปลงไฟฟ้าไปเป็นพลังงานลมเนี่ย มันดีแค่ไหนกันเชียว เอาละคำนวณมาตั้งเยอะแล้ว แล้วไงต่อ ตัวเลขที่เราได้มาทั้งหมดนี้ มันกำลังพยายามจะบอกอะไรเกี่ยวกับเครื่องอัดอากาศของเรากันแน่ มาดูกันครับ เราจะหาคำตอบได้จากสูตรสุดท้ายนี่เลยครับ มันคือการเอาค่า เอส พี ซี เอส ในฝันจาก nameplate มาเทียบกับค่า เอส พี ซี เอส ที่เราวัดได้จริง ๆ แล้วก็คูณด้วย ร้อย เพื่อแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพ ง่ายๆ แค่นี้เลย อ่าเพื่อเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ สมมุติว่าหลังจากเราจิ้มเครื่องคิดเลขคำนวณทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราได้ผลลัพธ์ออกมาว่าเครื่องอัดอากาศตัวนี้มีประสิทธิภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้ลองดูช่องว่างระหว่างกราฟ สอง แท่งนี้นะครับ นั่นแหละครับ คือประสิทธิภาพที่หายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันคือพลังงานและที่สำคัญก็คือ มันคือเงินที่กำลังสูญเปล่าไปในระบบทุกวัน เหมือนกับเราเปิดแอร์ทิ้งไว้ในห้องที่ไม่มีคนอยู่เลยนั่นแหละครับ แล้วความรู้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันเอาไปใช้จริงที่หน้างานได้ยังไง ตรงนี้แหละครับ คือส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับช่างอย่างเราๆ คือจุดที่ทฤษฎีมาเจอกับการปฏิบัติจริง พอเราเห็นตัวเลข แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือสัญญาณให้เราลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่น อาจจะถึงเวลาที่ต้องไปเดินไล่เช็ครอยรั่วตามท่อลม หรือวางแผน overhaul มอเตอร์ได้แล้ว นอกจากนี้มันยังเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้เจ้าของกิจการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าจะซ่อมหรือจะซื้อใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นการรับประกันว่าเครื่องมือทุกชิ้นในอู่ของเราจะทำงานได้เต็มศักยภาพของมันอยู่เสมอครับ สุดท้ายนี้มีคำถามให้ไปคิดต่อนะครับ คราวหน้าที่ได้มีโอกาสไปยืนอยู่หน้าเครื่องอัดอากาศไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือที่ทำงานจริง ลองถามตัวเองดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะมองหาเพื่อที่จะค้นพบสมรรถนะที่แท้จริงของมัน